จริงๆอ่ะอยากถอดเอ่อถอดเสื้อตำมาก
ร้อนนะ
<laughs> ปิดจุกอยู่ปิดจุกอยู่ จริงๆอ่ะว่าจะใส่เสื้อกล้ามแต่วันนี้มันมันผื่นขึ้นนะตาโจ
ครับ
ผื่นขึ้นเลยใส่เสื้อผ้าธรรมดาเนี่ยตรงนี้มันอับอับมาก แต่ก็ยังว่าล่ะทำกับข้าวมันหลายๆอย่างเนาะ
เขียนได้เลยจ้านู้นเขียนได้เลยจ้า
สวัสดีค่ะเขียนตรงนี้นะอ่าเขียน
เขาสั่งแล้ว
อ๋อสั่งแล้วบอกใครที่มาใหม่ไหมอ๋อมาด้วยกันบอก มาด้วยกันไหมอ๋ออ่าเสื้อดำมาไม่ได้มา เดี๋ยวลูกค้ารบกวนเขียนตรงนี้นะ ลุงมาลังมากค่อยไม่ชอบอะไรแบบเนี้ยมันต้องเป็นระบบระเบียบแต่ว่าก็ยังว่าแหละเราต้องเป็นระเบียบ ปึ๊บ ของน้องเปรี้ยวร้อยสามสิบ เดี๋ยวน้องเปรี้ยวเนาะนะครับป่ารวมทะเล จะเป็น อ๋ออะไรครับอ๋อไม่ได้คุยกับเราป่ารวมทะเลร้อยเจ็ดสิบบาทนะนะครับร้อยเจ็ดสิบบาท
เขาพูดภาษาจีนใช่ไหม
รวม อ่า บอกภาษาจีนบอกบอกไทยได้บ่นี่
เขาพูดในโทรศัพท์เขา
อ๋อ my friend โอเคได้เลย hello ชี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 โอเค <laughs> บอกไอ้นี่ไม่ได้นะเพราะว่าเขาเป็นเขามีเจ้าของโอเค ร้อยเจ็ดสิบบาทบวก
这个他很厉害的，很多人去找他。
ได้ค่อยจ่ายทีหลัง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ